ชายของน้องเอฟนะครับ สำหรับงานในคืนวันนี้ก็จะขอกราบขอบคุณท่านนายกบัวทิพย์สุขจันทร์นะครับ นายกอบต.บางรักพัฒนา ที่เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร มาแสดงในวันพ่อนะครับ ติดตามด้วยคุณสายชนครับน้องเพชร ครับ พร้อมด้วยน้องบอลครับน้องชายคนเล็กน้องบิ๊กครับและก็น้องเคฟ พร้อมด้วยนัท เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้พบกันที่อบต.ประทุมครับ พรุ่งนี้เลือกชมครับ พรุ่งนี้งานยิ่งใหญ่ครับอบต.ประทุม มีคอนเสิร์ตดังๆมากมายลิเกสอนรามร่วม
นี่ผมถูกเขาจด ให้เริ่มบทเป็นโจร ผมก็จึงเที่ยวปนเที่ยวจี้ ผมถูกเขาจด ให้เริ่มบทเป็นโจรผมก็จึงเที่ยวปนเที่ยวจี้ ผมปนทั่วไทยปนไปทุกที่ปนหมดที่มีเชื่อไหม
เราในนามโจรสิงห์ เราปล้นผู้หญิง เป็นเหยื่อ จอมโจรตัวจริง ชอบเย่อหยิ่งอวดใหญ่
ผมนี้เป็นโจรปล้นจี้ ทุกคนต่างหนีหลบหน้า ถ้าใครคิดขวางเรานี้จะฆ่าเสียให้ชีวาวอดวาย
เราก็เป็นโจรใจร้าย มีเจ้านาย ชุบเลี้ยง ผมชอบทำงานสิ่งเสี่ยงไม่เคยคิดเลี่ยงเลวไหลผมปนทั่วทิศ เพราะคิดปะทะปนไปทั่วประเทศไทย
สวัสดีจ้ะพี่
สวัสดีครับพี่สิงห์พี่เสือ
เฮ้ย กูถามจริงๆเหอะ
อะไรของมึงวะเพื่อน
ทุกวันเนี่ยพวกเรายังเป็นโจรกันอยู่หรือเปล่าวะ
อะไรอะพี่
ทำไมเป็นโจรแล้วเป็นอะไรวะเพื่อน
นี่ก็นานมากแล้วที่ไม่ได้ออกปล้นออกจี้เลยทรัพย์ทะเบียนที่เก็บไว้ก็เริ่มร่อยหรอลงเต็มทีแล้ว
ก็ใช่นะสิพี่ทุกวันเนี่ยท่านขุนพิเรนไม่เคยส่งงานให้เราทำเลยลูกน้องของเราจะอดตายอยู่แล้ว
เป็นความจริงพี่
เฮ้ย พวกมึงก็รู้อยู่แล้ว ถ้าหากว่าพวกเราปล้นสุ่มสี่สุ่มห้า คนที่จะเดือดร้อนมากที่สุดก็คือพวกเราด้วยเลย
พี่
อะไร
ช้าก่อน
ว่าไงไว้น้อง
ไม่ต้องเป็นห่วง
ทำไมไม่ห่วงได้ไง
พูดถึงพี่ขุนพิเรนฉันนึกออกพอดีเลย
นึกอะไรออกวะ
ทำไม นึกอะไรพี่
ท่านพี่ขุนพิเรนได้สั่งงานใหญ่ให้กับพวกเรา
งานอะไรวะ
ถ้าเกิดพวกเราฆ่าองค์เทพประธาน ถ้าเราทำสำเร็จแล้วก็เราจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะพี่
ถ้าอย่างนั้นก็ดี
เป็นความจริง
รวบรวมสมัครพรรคพวก เพื่อไปดักฆ่าอุปสรรคเทพทาน
งั้นกูล่วงหน้าไปก่อนนะเพื่อน
รีบไปเลยพี่
เจอพี่
นี่ผมมีทิฏฐิที่ป้าถ้าปนไปทั่วประเทศไทย ปนแล้วไม่ดับตำรวจก็จับไม่ได้ปนแล้วเราก็หายลองหนนี่ถ้าปนสำเร็จ เสร็จธุระเดี๋ยวจะหาจำบังแก่บน
นี่ครับ